มาช้าเกินไปหน่อยมั้งผมมายืนรอตั้งนานแล้วอะ
นี่กฎหมายใหม่เหรอทำไมเติมเงินแล้วยังต้องเขียนใบสั่งอีกอะ
ต่อไปอย่าล้อเล่นกับตำรวจอีกนะ
คุณเป็นคนสั่งให้ฉันหลบเองนะ
ขอบคุณมาก
ไม่ต้องเกรงใจ คราวก่อนฉันเป็นหนี้คุณอยู่2 เหรียญครั้งนี้ฉันช่วยเติมให้คุณไป4 เหรียญตอนนี้ตาคุณติดหนี้ฉัน2 เหรียญแล้ว
ถ้างั้นผมไปส่งคุณถือว่าเป็นค่ารถแล้วกัน
คุณคิดจะจีบฉัน ฉันกำลังเรียกไปขึ้นเวทีที่ต้าผู้ร้องเพลง
เป็นทางผ่านผมพอดีผมไปส่งนะ
รถไฟฟ้าไวกว่าคุณเยอะ